อาจะพามาเบิ่งวิธีการเบิ่งรถมือสองครับก่อนที่จะซื้อนะครับเขาให้เบิ่งอย่างนี้เป็นที่หลักๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับเบิ่งรถ เบิ่งรถก่อนนะครับอย่างแรกเบิ่งรถก่อนนะครับอ่ะจะมาเปรียบเทียบกันเป็นคันนี้ครับเป็นมิตซูบิชิมิราจนะครับปีสองพันสิบสามผ่อนเบาๆผ่อน สามพัน กว่าบาทนะครับมาเบิ่งมาเบิ่งอย่างแน่อย่างแรกนะครับ เปิดประตูมานะครับเบิ่งนาเลียมนาเลียมน่าจะอยู่ในรถบอคันนี้เบิ่งก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ติดดิฟฟี่ให้พร้อมปีสิบสามผ่อน สามพัน กว่าบาทนะครับ อย่างแรกเขาถือหน้าเล่มมาเบิ่งเงินเลยหน้าเล่มบับ มิตซูบิชิ อ่ะมิลาดตรงบอรุ่นสิบสี่นะครับเบิ้งแล้วก็มาเบิ้งบอดี้รถนะครับคือเบิ้งหมองนี่ฟืบนี่ อันนี้คือดอมเมดอาร์คนะครับถ้ารถมาจากโรงงานจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้ามาจาก อ่าอูสีหรือเคยเฮ็ดมาแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันจะบ่เลี้ยงงามเอ้ยมันจะเลี้ยงงามกว่านี้นะครับ วันนี้เบิ้งตัวเครื่องนะครับ เบิ้งตัวเครื่อง ก็ถือไปเลยถือหน้าเล่มไปนํอันนี้คือสำคัญสำคัญถึงสำคัญมากๆนะครับ บอดี้อาจจะบ่เดิมนะครับหรือว่าอาจจะเดิมนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือ นะครับ เลขแชสซีกับเลขเครื่องนะครับอ่ะให้เบิ้งเลข อันนี้คืออะไรเลข เลขตัวรถนะครับให้เบิ้งสามตัวหลังกับพ่อนะครับนี่ไม่ยุ่งนี่นะครับแต่รุ่นเพื่อนนะอันนี้อีกอย่างนี่ เก้าหนึ่งห้านะครับอันนี้ก็อ่าเห็นบ่เก้าหนึ่งห้านะว่าสามตัวหลังถือว่าตรงนะครับวันนี้มาเบิ้งเบิ้งเลขเลขเครื่องยนต์นะครับอ่ะเลขเครื่องยนต์ก็จะมืดแน่อยู่ตรงนี้นี่ เห็นบ่ อ่าเบิ้งเด้อ ตรวจเบิ้งนะครับสามอย่างนี่นะครับแล้วก็พวกโม่กงหม้อก่ออยู่ครบบอนะครับนี่แหละครับคือวิธีการเบิ้งรถมือสองนะครับคนส่วนหลายมาย่างเคาะป๊อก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 เคาะไปกับซ้ำนั้นครับ เจ้ามาซื้อรถบ่ได้มาซื้อบักแตงโมเคาะไปบ่มีผลประโยชน์ยังครับอ่ะอันนี้คือการเบิ้งรถนะครับ แล้วก็ผู้ใดที่อยากรถดีๆไปใช้งานนะครับก็ลองจิ้มโปรไฟล์ทักมาคุยได้นะครับหรืออยากจะโทรด้วยเบอร์ศูนย์ แปด แปด หก เก้า สาม สอง สอง หนึ่ง แปด ผู้ใดอยากเบิ่งแบบใดก็ลองคอมเมนต์มาคุยเบิ้งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะบ่ได้พลาดคลิปข่าวสารบ๊ายบาย